วันนี้มาถ่ายแบบเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็ดีใจครับรู้สึกดีใจมากเพราะว่ามีรุ่นพี่หลายๆคนด้วย
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่จะขึ้นปกพร้อมพี่ๆทุกๆคนนะครับผม
มีกดดันหรือมีเกรงอะไรไหมครับ
อ่าก็ตอนนี้เพิ่งถ่ายได้ไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกก็รู้สึกสนุกดีนะครับสนุกดีครับเราชอบการถ่ายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยครับ
พี่พี่ให้ความเป็นกันเองกับเรายังไงบ้างหรือว่าบอกเรายังไงบ้างเรื่องโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยมีใครสอนไหม
ครับก็ก็มีฮะมีครับก็อย่าเราเราเราศึกษาเองด้วยเราดูพี่ฮั่นอะไรอย่างงี้คนที่โพสต์เก่งๆนะครับมีอยู่เยอะมากทุกคนเลยแล้วก็ดูแล้วเราก็คิดว่าเออเราทำทำยังไงดีนะให้มันออกมาเป็นลุคในตัวเองแล้วก็เป็นสไตล์ของตัวเองครับ
ค่ะสำหรับคอนเซปต์วันนี้เป็นตัวเองมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็อ่ายังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าลุคนี้ก็ก็มีความเป็นตัวเองอยู่ฮะเพราะว่าก็เดี๋ยวก็มีใส่สูทเปลี่ยนสูทบ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้างมีสีสันด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เป็นหลายบุคลิกในตัวกั้งเหมือนกันครับ
เหมือนได้รางวัลแล้วเริ่มมีงานติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับตั้งแต่แบบ
อ่าจริงๆตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นอ่าช่วงที่ว่ากั้งเดินสายโปรโมทขอบคุณทุกๆคนนะฮะขอบคุณสื่อครับผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่างานอีเวนต์อะไรอย่างนี้เป็นยังไงครับ
อืมแล้วเรื่องงานเพลงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเรา
ก็งานเพลงตอนนี้ฮะก็ก็มีแหละครับมีวางแผนแล้วครับว่าอ่าเราจะมีซิงเกิลแรกครับผม
ปล่อยเมื่อไหร่ยังไง
ครับก็จะปล่อยพร้อมอาอัลบั้ม ten Years of Love นะครับผมจะเป็นซิงเกิลอยู่ในนั้นครับผมชื่อเพลงว่าจับครับผม
อืมอธิบายคำว่าจับนิดนึงครับเพลงนี้
จะเป็นไง
ครับก็ก็ยังไม่อยากลงลึกมากนะครับแต่ว่าขอเป็นออกแนวเพลงแล้วกันฮะแนวเพลงเป็นแนวว่าเต้นๆครับเป็นเต้นๆแล้วก็อาจะเป็นแนวที่ทุกคนก็เป็นเคยเห็นกั้งแหละแต่ว่าจะออกแนวกวนๆนิดหน่อยก็อยากให้ทุกๆคนดูแล้วกันครับว่าลุคจะออกมาเป็นยังไง
แต่จะเห็นความเป็นตัวเองของเราอยู่ในนั้นใน
ค่ะ
เอ็ม วี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผมฮะ เอ็ม วี ก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับแต่ว่าก็ได้ได้คุยแล้วบ้างว่าอยากได้เป็นประมาณไหนเดี๋ยวก็จะมีซ้อมเต้นเร็วๆนี้ฮะ
เรามีโอกาสได้เสนอไอเดียความเป็นเราลงไปไหมครับ
อ่าตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยจริงจังเลยครับแต่ว่าก็เราพอเราฟังเพลงเราก็มีบ้างตรงไหนที่ว่าเราอยากจะให้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีครับ
ค่ะสำหรับกั้งเตรียมตัวมากน้อยขนาดไหนคะพอเราคว้าแชมป์ไปแล้วเราคาดหวังไหมว่าจะทำอะไรในวงการบันเทิงต่อไปบ้าง
ครับก็อ่าอย่างแรกตอนนี้ก็อย่างที่บอกพอมีซิงเกิลใช่ไหมครับเราก็คิดว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าอย่างอาจจะมีโอกาสได้ว่าอ่าอนาคตมีโอกาสเล่นละครหรือว่าอะไรอย่างนี้ถ้ามีโอกาสนั้นเข้ามากั้งก็อยากจะทำให้ได้เต็มที่ครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่อยากจะมุ่งไปด้านไหนด้านหนึ่งเราอยากทำแค่นักร้องให้มันเต็มที่ไปก่อนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโอกาสไหนเข้ามาก็ทำให้มันเต็มที่แค่นั้นครับ
ค่ะกั้งพอได้รางวัลมาเนาะ
มีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับในชีวิต
มีอะไรเกี่ยวกับรางวัลหรือว่าจบเดอะสตาร์
เกี่ยวกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับแบบกระแส
ตัวเรา
ครับ
เปลี่ยน
อ่ากั้งว่าจริงๆไม่เกี่ยวกับว่ากั้งได้เดอะสตาร์นะครับได้เป็นเดอะสตาร์นะครับแต่ว่ามันคือหลังจากที่กั้งออกมาจากรายการเนี่ยครับเรารู้สึกว่าเราเรามีความสุข ครับเรามีความสุขมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอีกรอบฮะแล้วก็ตอนนี้พอได้ลุยเพลงบ้างเอ่อเดินสายบ้างขอบคุณทุกคนแล้วก็ถ่ายแบบอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกว่าเป็นทุกๆอย่างที่เราอยากจะทำมานานใช่ครับเราก็เลยรู้สึกตอนนี้ happy มากๆครับ
อ่าพอเรามีชื่อเสียงค่ะมันก็จะมีทั้งคนที่ชื่นชอบและไม่ชอบเรา
ครับ
เรา
ครับผม
ได้ยิน feedback ไม่ดีไม่ดีอะไรสำหรับ
เตรียม
ฮะ
เรามาบ้างไหมคะ
feedback ไม่ดีอะครับจริงๆแล้วกั้งยังไม่ได้มีโอกาส มีเวลาไปเปิดเน็ตดูอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำครับแต่ว่าก็อาจจะมีในคอมเมนต์คอมเมนต์บ้างที่เห็นในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ไม่ได้เปิดดูจริงจังนะครับผมแต่ว่าเราคิดว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีผลงานอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นด้วยแหละครับเราก็เลยอยากจะรอให้แบบมีผลงานอะไรก่อนแล้วก็พอมีคำติชมอะไรเราก็จะค่อยพัฒนาตัวเองครับผม
รอวัดจากผลงานใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีบอกว่าเออเหมือนเราพลังเสียงหรือน้ำเสียงยังไม่เทียบเท่ารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยได้ยินมาบ้างไหมเอ่ย
ครับ ครับ อ่าอันนี้ไม่ไม่ยังไม่เคยได้ยินนะฮะยังไม่เคยเห็นฮะแต่ว่าอ่าถ้าสมมติถามถึงตัวเราเราคิดอยู่แล้วครับว่าเราเราถึงตรงนี้ได้เราก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับก็เราไม่ได้คิดจะว่าจะไปเทียบเท่ารุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแค่นั้นก็พอครับแล้วก็วันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นตัวเราที่เป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ครับไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันครับรู้สึกว่า รู้สึกว่าเราเรามีเป้าหมายเราจะอยากไปไหนเราอยากทำอะไรตอนนี้มากกว่าก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำอะไรดีหรือว่ากดดันว่าเราทำตัวไม่ถูก ครับ